สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเล่นหิมะอีกแล้ว วิดีโอคลิปสั้นๆ นะคะ เลิกเรียนเร็วนะคะ วันนี้เลิกบ่าย 2 พามาชมหิมะนิดนึง หิมะเยอะมากๆ เริ่มจะมืดแล้วนะคะ รอยสัตว์ก็เดินกันเต็มเลยนะคะ โอ้ นี่เลย นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เยอะมากๆ เยอะมากๆ ท่วมขาเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย ถ้าใครได้ดูวิดีโอคลิปนี้ สนุกเกิน สนุกเกิน สนุก สนุกซะไม่มี แต่หนาวนะคะ สวยๆ หนาวๆ ขาวๆ สวยๆ โอ้ย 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 ใครทำอะไรไม่รู้ รู้แต่สรัญญาเล่นหิมะอยู่ตรงนี้ หิมะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วจะนำหิมะ โอ้ my god จะนำหิมะมาให้ชมใหม่นะคะ ลุ้นมากๆ เลยนะคะเนี่ย ลุ้นมากๆ เลย ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะ โอ้โห ครึ่งเข่าเลย โอ้ย ครึ่งเข่าเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เยอะมาก หิมะสวยๆ มีแต่หิมะทั้งนั้นเลยนะคะ ดงหิมะ รถจอดไว้นู่นนะคะ นี่ ที่นี่ Luleå Sweden นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ Saranya Thaemphudsa ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ตัวเต็มไปด้วยหิมะเลยนะคะ บ๊ายบาย